รถสีดำ
ผมขอโทษครับขอโทษจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจครับ
แม่ตอนแรก แม่เข้าใจว่าเอ้า อำกันบ่ใน
อะไรที่เสียงชุด
ไอ้นี่ใครนี่ใคร
ไม่รู้จักครับต้องเห็นหน้าชัดๆก่อน
นี่แค่นี้ต้องรู้แล้วดิ
โอ้โห มันเพื่อนของเพื่อนมันเป็นคอนเสิร์ตไหมครับ ดีนะที่ผมไม่ไป งานซวยอีกผม
อ่ะนี่นี่อ่ะ
มันถนัดซ้าย
ไปป่ะ
ดูอยู่ดี
รถสีดำ รถสีดำอ่ะเดี๋ยวมันจะเข็นรถออกแล้วดูไอ้นั่นน่ะ
ถือปืนเลยเราไม่หลบเราโดนยิง
วันนี้เราได้ไปดูคอนเสิร์ตไหม
ไปครับ
เราไปเจอคู่กรณียังไง
ไม่รู้ครับผมไปออกมาผมก็โดนตีครับ
ใครตี
คนนี้แหละครับ
อืมก่อน
แล้วเขาก็นัดกันมาเคลียร์อยู่ตลาด
ก่อนหน้านี้อ่ากลุ่มพวกเรามีเรื่องกับคนตายเหรอ
เขาว่าผมไปตีเขาแต่ว่าผมไม่ไม่รู้เรื่องครับ
อ่า
แต่ก็เลยไปตลาดกัน
อืมแล้วยิงไปทั้งหมดกี่นัด
นัดหนึ่งครับแล้วก็วิ่งออกมายิงขึ้นฟ้าอีกนัดหนึ่ง
เราทำเอาไปเจ็บทั้งสองคนนะ
เอาผมไม่รู้เลยครับ
อ๋อ ในปืนเรามีมีมีกี่ลูก
มีสองครับ
มีสองลูก
ครับ
ทำไมเห็นสี่ปลอก
ผมไม่รู้ครับ
อืม
ปืนมันเยอะครับ
เราอยากบอกอ่าครอบครัวคนตายไหม
ผมขอโทษครับขอโทษจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจครับ
อืม
ผมขอโทษผมขออโหสิกรรมให้ผมเถอะ ผมขอโทษ ถ้าเขามาตีผมเมาหมวกกันน็อกตีผมผมคงยังไม่ได้ยิงเขาดอกครับ
เขาหมวกกันน็อกตีเราก่อน
ใช่ครับ
อ๋อตีอยู่ที่ไหน
ตีอยู่ในตรงตลาดนะครับนี่
อืม อ๋อ
ขนาดผมมากล้าไปยิงเขาหรอกครับ
แล้วทำไมต้องนัดมาเคลียร์กันอยู่ตลาด
เขานัดมาครับเขาบังคับมาครับ
ใครบังคับมา
เขานัดกันมานะครับ
เราก็เลยมา
ครับ
ลูกสาวโทรมาจ้ะบอกว่าเพื่อนของน้องโอมนะโทรหา โทรหาว่าน้องโอมโดนยิงแต่ไม่แน่ใจว่าเขาอำหรือเปล่าเดี๋ยว เดี๋ยวน้องพลอยโทรกลับอีกทีนึงที่นี่ แม่ก็ถามฟังอยู่ เอียก็โทรมายืนยันว่าน้องอยู่โรงพยาบาลศูนย์ตอนแรกน่ะ
อืม
ไปไปมามา ว่าอยู่โรงพยาบาลไอ้กรุงเทพจ้ะก็เลย หารถเพื่อสิมาหาลูกบัดทีนี้ บ้านไก่มาจ้ะเพิ่นก็เลยอันคุณหมอก็เลยโทรหาเลยแน่ใจว่าลูกอยู่โรงพยาบาลนี่
อืม
ว่าถูกยิง
ตอนนั้นฮู้ว่าลูกถูกอ่าเสียชีวิตยัง
คุณหมอบอกช่วยปั๊มหายใจกะทำใจเราจ้ะว่า แค่ยื้อคุณแม่จะให้ปั๊มต่อไหม
อืม
แม่ก็เลยว่าถามแม่เนี่ยถามปั๊มปั๊มหัวใจน้องถามแม่เนี่ยแม่กำลังมา
อืม
พอมาถึงคุณหมอก็บอก คือปั๊มหัวใจมันต้องแค่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าเขา นี่คือสุดๆแล้วคุณหมอก็ซอยทุกอย่างแล้วจ้ะ
อืม อืม ลูก ลูกชายออกจากบ้านกี่โมงครับ
ไอ้มื้อนี้น้องไปหาประมาณเที่ยงจ้ะซื้อปลาเผาสิไป มันเป็นวันแม่ เอ้ยวันเกิดแม่พอดีเพิ่นซื้อเค้กกับปลาเผาไปให้แม่ แม่ผัดไปร้านเสริมสวยยังบ่กลับก็เลยบ่ได้เจอกันกับน้องนะจ้ะแล้วน้องก็ออกมาเลย
อืม
เอาเค้กเอา
อืม
เอาเค้กกับปลาเผาไปไว้ให้แม่
อืม อ๋อ มื้อนี้วันเกิดคุณแม่
จ้าวันที่ห้า
อืม แล้วคุณแม่อยากให้ตำรวจดำเนินคดีคนที่ยิงลูกชายเสียชี ลูกชายแม่เสียชีวิต อยากให้ตำรวจเฮ็ดจั่งใด
ก็อยากให้เฮ็ดตามขั้นตอนถึงที่สุดแล้วจ้ะ
อืม
แม่ก็มันมีลูกชายคนเดียวเนาะ
อืม
บ่ค่อยติดต่อกับแม่น่ะแม่จ้ะมีแต่แบบโดนๆจั่งทักมาค่ะสิเข้าบ้านเออแม่เฮ็ดกับข้าวสู่กินจั่งซี้น่ะบัดมื้อเช้าแม่ก็เลยทักหาว่ามื้อนี้วันเกิดแม่เพิ่นก็เลยว่าแม่อยากกินหยังก็เลยซื้อปลาเผามาสู่แม่กินแล้วก็ซื้อเค้กมาให้
อืม อืม ได้กินนำกันบ่
บ่จ้ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ